ถ้าอยากซื้อนาฬิกาสักเรือนใช้ยาวๆ 5 ปี 10 ปี ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลย เป็นนาฬิกาออโตเมติกแบรนด์ Tevise นะครับ โมเดล T823F นะ รุ่นนี้คือหน้าปัดสวยหรูหรามาก แล้วรุ่นนี้นะครับเป็นกลไกสวิตช์นะประกันให้ 3 ปี ตัวเรือนรุ่นนี้จะอยู่ที่ 42 มิลนะครับ กระจก hard เหล็กกันรอยกันกระแทกได้ เข็มและหลักชั่วโมงจะมีพรายน้ำให้ครับ ดูเวลาได้ในที่มืด รุ่นนี้กันน้ำลึก 30 เมตร แล้วฟังก์ชันโครโนกราฟ 2 จุดตรงนี้นะครับ ใช้งานได้จริงบอกวันและเดือนได้ ส่วนวันที่จะอยู่ด้านล่างโลโก้ตรงนี้นะ ขอบเบเซลหมุนได้นะครับ ใช้สำหรับจับเวลา เวลาใส่ขึ้นข้อขึ้นมือนะครับ มันสวยหรูหราประมาณนี้เลย ใส่เที่ยวได้ ใส่เล่นได้ ใส่ทำงานได้ ใส่ออกงานได้เลยครับ รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 7 สีนะ แล้ววันนี้ได้ราคาโปรโมชั่นด้วย ปกติราคาเปิดตัว 2,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้เหลือแค่ 1 แบงค์เทานิดๆเท่านั้น เดี๋ยวผมปักตะกร้าจากแบรนด์ให้นะ เพื่อนๆไปจิ้มเลือกสีกันได้เลยครับ